ลืมไปเช็คร่างกายเด้อ อย่าลืมไปตรวจดากเด้อ เผ็ดปะ
เป็นอยู่
สมปะ
สม
สมกับผู้สาวใจแข็งมักหยัง มักหยังก็ มักหยังก็ สวัสดีครับผมบอศักดิ์ครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปวัดสุภูสุคนครับผมยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องคักเอาโล Channel ครับ
สวัสดีครับฟูฟูครับ
เห็นไหมครับ
จ้า
จ้าแจ้งครับ
อ่าวันนี้มาคือเก่าครับผมวันนี้ขาดอยู่ผู้หนึงครับผมวันนี้ขาดบอยบันดงครับวันนี้บอยบันดงไปเป็นเป็นเป็นไข่ครับวันนี้ครับกันสามคนครับผมวันนี้สามหนุ่มรูปหล่อนะครับผมโดยเฉพาะจ่าแข่งนี่ว่ายิ้มหวานเบิ่งโอ้ยเอามื้อนี้มีเมนูหยังแหน่เชฟฟุกโอ้ยโอ้ฟุกฟุกมื้อนี้มีเมนูหยังแหน่มื้อนี้
ไอ้วันโดกไม่ไข่ ผลไม้รวมครับผลไม้บ้าน เฮาครับ
ปลาติโถมีแต่แนว
ผลไม้ภาคอีสาน
แต่สมแก้ว
มีบักกอก
อืม
บัก ข้าวเมาครับบักข้าวเมาน้อยข้าวเมาปลา
ขะเมาป้าบ่นี่
ครับ อันนี้บักม่วงครับบักม่วงครับ
โอ้ย สม
บักกะทอดหรือบักกะตอกครับ มะม่วงหาวมะนาวหงครับ
อืม
มีแค่นี้นะครับ
จานแข็งพร้อมบ่
พร้อมแล้ว
แบบมื้อนี้แบบน้ำจิ้มน้ำพริกเขาเฮ็ดจังไดนี่แจ่วนี่เฮ็ดจังไดแจ่วบ้านเฮานี่เฮ็ดจังได
แบบผงครับ
แบบผงบ่มื้อนี้โอ้เอาเฮ็ดจังไดบัด
พริกเกลือครับ ใส่ชูรสครับน้ำตาลพริกป่นแล้วก็ เกลือครับ
แบบมื้อนี้กินแบบผงอาหารผงมื้อนี้เอ้าเฮ็ดจังได
ได้เลยครับ
โอ้เชฟใหญ่เฮ็ดให้กินนะจัดไป บ้าติโธ่ โอ้ย จาแข่งสิบ่ได้แล่นเข้าห้องน้ำบ่มื้อนี้
โอ้
โอ้ย
มันจะกวัด
เคยเห็นผมเคยเห็นแต่ไอ้เคยเห็นแต่ไอ้
มันจะกวัด
ของหวานรวมมิตรนะครับมื้อนี้เห็นของสมรวมมิตรครับมื้อนี้ เอาเลยติบัดนี้ บ่ว่าหลายเจ็บคอครับลุยก่อนเลย
หมอครับ
โอ้ย มองคือสม สมแห้ง อืม ไปแข่งแล้วทำไมอีก เอาใจอย่างนั้น เดี๋ยวใหม่ใจแข็งเนาะ ใจแข็งยังไม่ผิดใจแข็ง ยังไม่อีกยังไม่อีกนับกัน
อืม
ยังไม่อีก ยับเขายับเขา เอาลุยเลย อืม กรอกหน้ามึง ว้าย สมซ้ำๆ มื้อนี้บรรยากาศดีครับผมพี่น้อง นะครับมื้อนี้มานั่งกินอยู่อันนี้ อยู่หม้องตากอากาศบนบ้านครับผม <laughs> พอแบบสรู้เลย
ระเบียงบ้านครับ
เราอยู่บนบ้านครับผมมื้อนี้ไปไสบ่ได้ครับมื้อนี้ อากาศสีครึ้มๆย้านฝนตกห่ำนะครับก็เลยพา อ่าจ่าแข่งกับฟุกๆมานั่งกินอยู่บนบ้านเจ้าของนะครับเป็นหม้องนั่งตากอากาศครับผมนั่งเล่น นั่งกินกาแฟยามเช้าครับผมชมบรรยากาศ นะครับบรรยากาศบ้านๆเฮานี่แหละครับผมเนาะ อืม
ครับ มากรอกน้ำครับ
เหมือน
วันนี้ลงแห้งครับ
ไปแค่ผมว่า อืม ยี่หลันห้องน้ำอยู่ไสได้บ่ มื้อนี้จ่าแข่งกับฟุกๆเพิ่นว่าเพิ่นอยากกิน ส้มรวมมิตรเพิ่นว่านะครับก็เลยจัดให้ อืม ตัวหยังขอน้ำ ทั้งส้มทั้งเผ็ดบัด เผ็ดบ่จ่าแข่ง เผ็ดบ่ บ่เผ็ด โอ้ของแท้บ่เผ็ด อืม ส้มเป็นตาหน่าย มามื้อนี้บอยบัดดงบ่อยู่เนาะถ้าบอยบัดดงอยู่นี่โอ้ย ใส่เลยแล้วนี่คำนี้ไง คุย อืม
ไป สมแห้งพี่น้อง
แต่หอมเนี่ยปะ
อ๋อ สมแห้งครับ โอ้ยสวยไหมครับพี่น้อง แซ่บปะจ้าแคม
ครับผมมี <coughs> หัวหอมนะครับผมหัวหอม ใส่กระบอกม่วงเป็นยังไง เฮ้ยมันนี่ไม่แต่ของสมๆครับบ่มีของหวานพอเม็ดเลย
ไป
เดี๋ยวเลยขี้มูกแตกเลย สมไหม ตัวนี้ตัวนี้บกอกน้ำบุฟุก
ครับ
เอาเข้าไป อืม โอ้จ้าแข็งก็เหรียญน้ำไม้ใช่ไหม
น้ำตาเลย
อีแตก เออ อืม
โอ้เจ๊นะครับ
เอาดันเข้าไป ใส่บกม่วงข้ามยังไงเนี่ย ได้ละโอ้ยตักบกขึ้น เรือแบนให้ครับ ม่วงครับม่วง
วันนี้วันเสาร์ด้วยครับ
อืม อืมอืมจะได้แค่ เป็นยังไงมือนี่
เดี๋ยวครับผลไม้นาแรงครับ มีหลากหลายเลยครับ
ผลไม้อีสานครับ ผลไม้บ้านเฮาครับหากิน พื้นบ้านบ้านเฮาได้ครับหากินหากินตามบ้านเฮาได้นะครับ บักกอกน้ำก็ปลูกได้นะครับบ้านเฮาบักกระท้อน บักม่วงนี่นะครับ
หายากด้วยครับเพราะว่ามันไก่สิเบิดน้ำมันนะครับ โชคดีครับไปเห็นอยู่ต้นหนึ่งครับ อยู่แถวบ้านของบ้านบันดง มีอยู่ต้นหนึ่งที่เต็มต้นเลยครับ
ครับว่ามันต้องมากมันโอ้ยจวดฮะ ทำยังไงจะแข็งเออไอ้ละส่วน อืม วันนี้ต้นนี้บักยังนี่ฟุกฟุก
บักขะเมาครับ
บักขะเมา
กับบักม่วงหาวมะนาวโหครับ
อืม โอ้ย พุงบินตามกับอะไร จับให้จ้าแข่งขัวกินซะว่าเหมือนแรงไหมพุงบินตามนี่ไหม กินบ่จ้าแข่ง
นั่นครับ
กินบ่
กินอยู่
แมงวันนี่ไหม
จะแข่งอยากกินแมงวันครับ
โอ้มันละบ่คือกิน อย่างหมูเลยเนาะกินสมเลยเนาะ อืม สมอีหลี โอ้โหครับ
พันบกม่วงกับ ผลไม้อย่างต่างๆไปแช่น้ำเย็น ห้องสิกรอบอยู่ครับแต่ว่าอันนี้ฟ้าวแห้งครับ
เอาแบบสดๆเลย
ครับ
อืม
ครับไปแช่น้ำเย็นอู้สุดยอดเลยครับมันสิกรอบครับ
งัดงัดหาหยัง โอ้ ยิ้มหวานสู้ๆ เยี่ยม เอ้ยคัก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 ของเขาอีหลี ว้ายมาเด้อพี่น้องเด้อครับพายุไก่ครับมากินน้ำกันครับผม อยู่งานวาวซักนะครับมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้ออกนอกพื้นที่ครับผม อืม อืม พี่น้องเสียงยังมาหัน เสียงยังมาหัน เอื้อ โอ้ย พี่น้องเขาเบิ่งกันอย่าลืมนะครับเด้อกด กดไลค์กดแชร์ครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ กดติดตามให้นำด้วยครับเด้ออยู่ใต้คลิปนะครับผมใต้ วิดีโอตัวนี้นะครับผมเนาะพี่น้องก็อย่าลืมนะครับผมเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานเฮานะครับผมวันนี้จ้าแข่งว่าสู่ตายเลยเพื่อ เอฟ ซี ประสันนะครับผม เพชรสู้ได้ปะ
อืม
เพื่อ เอฟ ซี ทั้งใดทั้งกินทั้งเอื้อมหามตบกับพ่อ ฟุกๆเอาจริงเลยมั้ยเนี่ย โอ้ยก็คนออกหัวคิดว่าครับผมว่าจะเฮ็ดคลิปมื้อนี้ครับเพิ่นอยากกินแบบส้มๆพุ่นนะ นะครับอยากกินแบบส้มๆให้พี่น้องเบิ่งอยากกินส้มๆให้ เอฟ ซี เบิ่งนั่น เอาแม่ผู้เจ้าของคลิปกินได้หลาย ว้าย ส้มครับ ตัวนี้ปลาทอดครับปลาทอด
เฮ้ยครับ มื้อแรงแสบดากเลยครับ
แรงจ้าแข่งนี่รุดเถือกแท้ๆเลยแบบ เห็นปะ เห็นมันไฟลุกเถือกปะ หวด
บ่ต้องเบงครับนั่งซื่อๆ
ขี้แตก
มันเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยซื่อๆครับ
เป็นไง
มันสิ
ขี้แตก
แมนครับแล้วก็เอียงท้องท้องร่วงครับมันสิท้องร่วงครับ แต่ว่าอันนี้
ผู้ผมพ่นจะกินเขาแล้วครับผมก็เลยหาแนวกิน นะครับ ถ้าท้องว่างๆอย่าไปกินนะครับเด้ออันตรายครับสั้น
ไม่แสบท้อง
ครับเสียบท้องครับตัวนี้ผมกำลังกินเขากันแล้วเมื่อกี้นะครับกินเขาง่าย โอ้ย เผ็ด เพิ่งเผ็ดเพิ่งสม ประเทศไม่กินก็กินน้ำเพิ่นเนาะ อ๋อเพื่อพี่น้องเนาะ ผมกับคนบ่ค่อยมักสมปานใดนะครับแต่ก็เพิ่นอยากกินครับอ่ะ มัว เป็นกิ้งลุก อืม ยังหอม
ว่าบางใจครับ ต่อเลย
อืม โอ้กินหมกอะไรครับ
โอ้ ปวดขาครับ
เอามึงทำยังไงเดี๋ยวคือครับครับ
ขันกินผลไม้ที่แบบว่าเฮ็ดใส่พริกเกลือบ่เผ็ดมันบ่แซ่บเลยครับมันต้องกินเผ็ดๆครับ โอ้ย ลมแห้งครับ ฟุกฟุกกินเผ็ดบ่ค่อยได้แต่ครับแต่ว่าอันฟุกฟุก อยากกินครับมันแซ่บเด้
มันแซ่บดี เอาจ้าแข่งแฮนบ่เนี่ย อ๋อแฮน อืมอืมอืมเดี๋ยวกล่องนี้พี่ จ้าแข่งเป็นคนที่มักแฮนมักดูดนะครับ เอาดูดให้ เอฟ ซี บ้างแน่นี่แฮน เอาช้ำๆเลยบัดนี้ ใส่แขวหนามีว่ายิงแขวเบิ่ง ยิงแขวเบิ่ง ใส่แขวหนา โอ้ยมีอยู่ประมาณสี่ห้าเหลี่ยมครับ
บ่แม่น <laughs> ข้างหน้าเหลือแต่บางนี้นี่
ได้คือเก่า คักเอาโลด อืมกินแบบคักๆให้พี่น้องบ้าง บรรยากาศดีครับผม ร่มไม่ว่ามาเลย บรรยากาศดีครับผมอยู่ บนบ้านครับร่มทางทางบือๆเลยครับผม
วีวี
เย็นสบาย เจ้าหน้าก็จะได้ไป เขียนงัวได้ป่ะ อ๋อ เออ
วะ
อ่ะ พอเด้อแบบนี้เลย พอแล้วครับผม
ครับ
ลาไปเลยครับแซวใส่
คำนี้ยกให้ทุกคนเลยครับ โอ้ยติดมาได้คำนี้มอบให้พี่น้องครับ
ไอ้คือครับหน่อยเถอะ
เอาอีกก็ได้ครับ
เออโอ้ เสียสำหรับ เอฟ ซี ครับฟุกฟุกจัดให้ครับ
โอ้ยเดี๋ยว ยิบพิษครับยิบพิษสอด ครับ มอบให้ เอฟ ซี ทั้งหลายครับ ทุกคนเลยครับ อืม
โอ้ บ่ต้องเบ่งเด้อฟุกฟุกมาเลย ไล่เลย เอาเอาไงจะแข่งเข้าบ้างลาพี่น้องเนาะเหมือนเนาะ นะครับผมสำหรับคลิป อาหารเอ่อมื้อนี้ครับผมส้ม รวมมิตรครับผมมื้อนี้ก็สิได้ ลาพี่ลาน้องสมิสก่อนเนาะครับเนาะ บ่ไหวแล้วนะครับผม ง่วงก็หิวน้ำ คนก็อยากเข้าห้องน้ำครับผมอ่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ